เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวได้แล้ว1ราย คนร้ายที่ตระเวนงัดตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือ ข่าวบอกว่ารอบ3เดือนต่อเนื่องที่ผ่านมาในโซนในเขตของตำรวจนครบาลเนี่ยมีคดีงัดเอาเงินจากตู้เติมเงินโทรศัพท์ถึง275คดี อันนี้รายงานเอาไว้เฉพาะในโซนของตำรวจนครบาล275คดีในรอบ3เดือนนะโดยตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาล9ชุดสืบสวนสน.บางขุนเทียนร่วมกันจับกุมตัวนายอรุณสิทธิ์ลิมประกมลศักดิ์36ปีนายอรุณสิทธิ์ในชื่อเล่นชื่อว่านายเต่าหลังตระเวนก่อเหตุงัดตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือในหลายพื้นที่การทำสถิติการทำยอดในการงัดแงะของหนุ่มนี่เขาบอก11ครั้ง พลตำรวจตรีภานุรัตน์หลักบุญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกพงษ์อานันท์ไพรคลึงรองผู้บังคับการ ตำรวจนครบาล9สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตำรวจท้องที่นั่นแหละนะครับจับกุมตัวที่ห้องเช่าเลขที่103อาคาร TD Place ซอยกระทุ่มล้ม1ถนนพุทธมณฑลสาย4ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพรานนครปฐมของกลางที่จับได้ก็มียาบ้า20เม็ดยาไอซ์ หนัก 1.28 กรัมมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่นคลิกสีแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน1คันหมวกนิรภัยเต็มใบสีขาว พ่นสีดำอำพราง1ใบเสื้อผ้าที่สวมใส่ตอนก่อเหตุ2ชุดกระเป๋าเป้สีดำคาดขาว1ใบกระเป๋าเป้สีดำคาดส้ม1ใบครีมตัดเหล็กขนาดใหญ่1อันเหล็กงัดยางรถยนต์1แท่ง อุปกรณ์ที่ใช้งัดแงะตู้เติมเงินโทรศัพท์อีกจำนวนหนึ่งหลังถูกเจ้าหน้าที่จับกุมก็ให้การ นายเต่าผู้นี้นะให้การบอกนี่ตาผมเนี่ยคอมเมนต์เบื้องขวาจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ผู้สื่อข่าวเขาบอกเข้าตำราไทยนี่คุณผู้ร้าย คอมเมนต์เบื้องซ้ายจะได้หัวเราะสนุกสนานนี่นะคอมเมนต์เบื้องขวาจะได้ร้องไห้ติดคุกก็ดี นะในรอบ3เดือนที่ผ่านมาทั่วทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลสถิติก็บอกว่าตู้เติมเงินมือถือถูกงัดไป275คดีในโซนของตำรวจนครบาล2 2คดีนครบาล5 16คดีนครบาล6 6คดีนครบาล72คดี นครบาล8 73คดีและนครบาล9 166คดี ในโซนในพื้นที่ของตำรวจนครบาลมีตู้สำหรับเติมเงินที่ตั้งเอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น 14,900 ตู้ อยู่ตามตรอกซอกซอยในย่านชุมชนส่วนใหญ่ก็ตั้งเอาไว้เฉยๆไม่มีรปภ.ไม่มีกล้องไม่มีไฟสว่างอะไรบางที่บางแห่งมันก็สะดวก สะดวกต่ออรุณสิทธิ์หรือว่านายเต่าคนนี้ที่จะหารายได้แบบผิดกฎหมายนี่แหละนะครับนายเต่าหรือว่าอรุณสิทธิ์ผู้นี้ก็บอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี59แล้วหลบหนีหมายจับ หลบหนีไปเปิด อู่เล็กๆรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ไปหลบก็อยู่ตามชานเมืองรอยต่อกรุงเทพสมุทรสาครนครปฐมรับซ่อมระยะหลังๆเนี่ยเกิดติดยาบ้ายาไออย่างหนัก ก็เลยไม่ไหวไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ก็เอารถลูกค้าที่มาซ่อมนี่แหละครับไปถอดป้ายออกเปลี่ยนสีไปบ้างเปลี่ยนบางโคนเปลี่ยนอะไรสารพัดออกไปสวมใส่หมวกกันน็อกอย่างที่ภาพเห็นนะ บางภาพนะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันขี่มอเตอร์ไซค์ลุยเดี่ยว ตระเวนก่อเหตุงัดตู้เติมเงินมือถือบอกเลือกเอาเฉพาะตู้สีเขียวแดงเพราะงัดแงะง่ายนะพื้นที่ฝั่งธนบุรีส่วนใหญ่ก็อยู่ในโซนความรับผิดชอบของบกน. 9แล้วก็ไปถึงสมุทรสาครก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7หาเงินซื้อยาเสพติดบอกอย่างนั้นนะขับขี่ไปตามแหล่งชุมชนสำรวจหาตู้เติมเงินที่อยู่ในจุดอับแสงลับสายตาใช้ครีมตัดเหล็กงัดยางรถยนต์แงะแงะเอาถุงเงินในตู้ได้คราวหนึ่งก็300ถึง 3,000 กว่าบาท แล้วก็ไปเลยก่อเหตุแทบทุกวัน 2 ถึง 3 ตู้ต่อวันจำไม่ได้ว่าตู้เก่าเคยงัดหรือเปล่าขนาดนั้นเลยทีเดียวนะและตำรวจจับกุมได้ก็ข้อหาก็คือครอบครองยาบ้าและก็ยาไอซ์เพื่อจำหน่ายและข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแก่นายอรุณสิทธิ์ตัวนายเต่าผู้นี้ส่งสน.สมัยดำเจ้าของพื้นที่ดำเนินคดีนะอันนี้คือส่วนของอีกส่วนหนึ่งในจำนวน275คดีที่ถูกงัดตู้ไว้เนี่ยจะมีเบอร์ไหนมั่งจะมีรายไหนมั่งตำรวจกำลังล่าต่อไปว่าจะมีกี่รายมีกี่คนที่ลงไม้ลงมืองัดเอาตู้ของชาวบ้านเขาแบบนี้
แล้วรถจำได้ป่ะใช้ที่ผ่านมามึงใช้รถทั้งหมดกี่คันรถอะไรบ้างที่ยืมเขา มีคลิก
ครับ
มีอะไรอีก
เอเวแค่นั้นครับ
เอเวอเรสต์สีเงิน
ครับ
แล้วมีอีก
หมดแล้วครับ
มีสองคันแล้วเหรอแล้วเวฟเนี่ยเวฟนี่ของใคร
ครับ เว็บคันไหนครับ
เวฟคันสีแดงเนี่ย
ของผมครับ
เอายังไงเคยไปก่อเหตุป่ะ
ไม่เคยเลยครับ
คันนี้ชื่อใครชื่อเองเลยเหรอ
คือว่าตอนนั้นน่ะผมไปซื้อมาแล้วคือว่า ซื้อมาราคาถูกครับแล้วคือว่าผมก็มาคือว่า
รถที่ถูกยึดเนี่ย
ครับ
คุณเอาทะเบียน VR ติดเนี่ยทะเบียนรถ VR อยู่ไหน
มาอยู่ที่บ้านครับ
รถแล้วเองซื้อมาจากไหน VR
ซื้อมาจากฝั่งนู้นครับพระรามสองครับ
ฝั่งไหน พระรามสองซื้อมาจากร้านซ่อมรถ
ใช่ครับ
แถวมอชัยสี่ป่ะ
ใช่ครับครับ
ทำตัวยังไงก็ถามมึงตอบไป
เดี๋ยวไม่ได้ 11 2
มึงรู้อยู่แล้วใช่ไหมเลย ก็แคร์ไลน์ไปไหม
แค่นั้นตรงไหนครับ
แคร์ไลน์ที่ไปทำเมื่อไหร่ตู้น้ำก็ที่งัดตู้น้ำอ่ะ
ตู้น้ำไม่เคยทำนะครับ
ไอ้ได้ตู้เติมเงินเนี่ยของแคร์ไลน์มีไหมเมื่อวานก่อน
นี่ถ้ามึงเห็นรูปวงจรปิดของที่มึงทำมึงจำได้
จำได้ไหม
เว็บใครอ่ะ
เดือนกุมภา
ต้นไฟเร็ว
มีพวงมาลัยข้างหน้าเนี่ย